มาแล้วมาแล้ว มหายศพาเที่ยวมาแล้วครับพี่น้อง มาอัปเดตสถานการณ์ของการสร้างสันเขื่อนข้างลำน้ำมูล ฝั่งอำเภอเมือง อุบลราชธานีครับพี่น้องนี่คืออัปเดตสถานการณ์ นะครับ ลง เสาลงคาน เพื่อความมั่นคงแข็งแรง นะครับ เพื่อป้องกันการถูกกัดเซาะจาก น้ำที่เอ่อล้นน้ำหลายน้ำท่วมครับพี่น้อง นี่คือลำน้ำมูลครับ มาอัปเดต สถานการณ์ลำน้ำมูลนะครับแม่น้ำมูลครับมาอัปเดตน้ำกันครับพี่น้อง นี่ รู้สึกว่าขึ้นเร็วครับปีนี้ครับเดือนสิงหา กำลังจะเข้าสู่ต้นเดือนสิงหา น้ำขึ้นแบบรวดเร็วนะครับ ห่างจากฝั่งขึ้นมากับประมาณแค่บ่เกิน10 เมตรครับพี่น้อง นี่คืออัปเดตสถานการณ์ นะครับ เหมือนปีที่แล้วก็คือน้ำท่วม รองจากปี 21ก็ถือว่าคักๆครับ ปี 21น้ำท่วมขึ้นประมาณ12 เมตรนะครับวัดจากระดับน้ำขึ้นมา แต่ว่าปีนี้ก็11กว่าๆเกือบแตะที่12ก็ถือว่าสถานการณ์ น้ำปีที่แล้วเยอะแต่ว่าปีนี้ก็คาดการณ์ นะครับ คาดการณ์ว่าน้ำไม่เยอะแต่ว่าเบิ่งสถานการณ์ณมื้อนี้ครับ เป็นตาหลายคือเก่าครับ นี่คือต้นเดือนสิงหา พอผ่านเดือนสิงหา เข้าสู่หน้าฝนเต็มตัวคือเดือนกันยายนนี่แหละสำคัญครับพี่น้อง นะครับกันยาตุลา นะครับถ้าผ่านเดือนกันยาไปได้ครับ วิกฤตน้ำก็คงไม่มีปัญหากับภาวนาครับ เพราะว่าถ้าน้ำท่วมก็นำมาซึ่ง ปัญหาต่างๆนะครับ บ่ว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงต่างๆ หมูเห็ดเป็ดไก่งัวควาย หมูหมากาไก่ล่ะครับ ก็ต้องอพยพเคลื่อนย้ายไม่ทันก็เจอกับวิกฤต แล้วก็พี่น้อง นะครับการเดินทางไปมาสัญจรก็ บ่สะดวก ลำบากต้องหาเส้นทาง เบี่ยงเส้นทางหนีเส้นทางน้ำท่วม แล้วก็ข้าวกล้า นะครับ ข้าวนาตากล้านะครับ พืชผักที่ปลูกไว้ก็สูญหาย แล้วก็มีผลกระทบต่างๆตามมานะครับ อยู่พอสมควรล่ะครับ อุบลก็เจอปีที่แล้วนี่โอ้ย หนักนะครับ การสัญจรการคมนาคมขนส่งส่งสินค้ามาขายก็ถูกปิดชั่วคราว ไปกับไปแบบลำบากลำบนนะครับ นี่คือ วิกฤตน้ำท่วมครับ มหายศพาเที่ยวกับพาพี่พาน้องมาเบิ่งนะครับ อัปเดตสถานการณ์ลำน้ำมูลนะครับ ถือว่าขึ้นอยู่เด้อพี่น้องครับ ลำน้ำมูลนะครับ น้ำมูลขึ้นอยู่ครับนี่ ก็ไหลปานกลางไม่ไหลเชี่ยว แต่ว่าไหลปานกลางนะครับ ไหลปานกลาง ในภาวะมื้อนี้ฝนบ่ตกครับ อัปเดตสถานการณ์นะครับ ระหว่างฝั่งเมืองกับฝั่งวารินนะครับ ในขณะที่เจ้าพนักงานก็พยายามนะครับ เร่งรีบในการทำสันเขื่อนนะครับ นี่สันเขื่อนครับพี่น้อง นี่พี่น้องเบิ่งครับ นี่สันเขื่อนครับ นี่ลงปูนลงคานนะครับ ก่อกำแพงปิดแบบใช้ความหนา โอ้ยหลายแล้วครับ 10 เส้น 20 เส้นแหละครับ ความหนานี่นะครับ แล้วก็จะลงลาดด้วยคอนกรีตนะครับ เพื่อบ่ให้เพิ่นกัดเซาะบ่ให้เพิ่นน้ำขึ้นมาเทิงนะครับ ก็ต้องทำนะครับ เอาฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะครับ กดสั่นกระดิ่งรัวๆนะครับ จะบ่พลาดคลิปใหม่ๆในการอัปเดตสถานการณ์ต่างๆล่ะครับ คลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้เนาะครับพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ ขอบคุณทุกท่านทุกคนนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ